ราดนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็มากินลูกชิ้นปลาเยาวราชนะคะ จะเป็นลูกชิ้นปลาทอดนะคะ ยี่ห้อไจแอ้นท์นะคะ ก็ร้านของเขาก็จะอยู่ที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่นะคะ ก็ตรงโซนของกาดหลวงแอร์พอร์ตนะคะ ลูกชิ้นที่อิ่มสั่งอย่างที่เห็นในตู้นี่มันก็จะเป็นลูกชิ้นปลานะคะ ก็เป็นทรงรักบี้หรือทรงรีเนาะ ส่วนกลมๆก็จะเป็นลูกชิ้นกุ้งนะคะ แล้วมันก็จะมีตัวยาวๆ นั่นจะเป็นลูกชิ้นปลาแท้นะคะ เป็นปลาเส้นนะคะ ก็แต่อิ่มก็สั่งชุดเล็กไป แล้วก็เป็นเอาลูกชิ้นปลาผสมกุ้งนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็มันก็จะเป็นสไตล์แบบกรอบเนาะ กรอบก็คือเคี้ยวแล้วก็กรอบดังกรอบๆอะไรอย่างนี้เลยนะ ก็อย่างนั้นนะ น้ำจิ้มก็จะหวานๆหน่อยนะคะ ก็ถ้าได้มาเซ็นทรัลแอร์พอร์ตก็ลองแวะเข้ามาชิมดูนะคะ ก็อร่อยเลยค่ะ เป็นลูกชิ้นปลาเยาวราชนะคะ สวัสดีค่ะ